กระบะค่างวดรถแค่ หกพัน ใครๆก็ผ่อนได้อาชีพไหนก็ผ่อนได้เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะว่าเป็นรถรุ่นไหนไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นกระบะวีโก้นะคะ เป็นตัวยกสูงค่ะ รถจดทะเบียนปี สองพันสิบ นะคะ ลูกค้า ตัวนี้ผ่อนอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของภายในนะคะ ตัวนี้เป็นกระบะตัวยกสูงนะคะ สามารถเปิดแคปขึ้นลงได้ง่ายสะดวกสบายค่ะ ด้านในกว้างมากเลยนะคะ ตัวนี้มาในโทนสีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้า กระบะตัวยกสูงนะคะ ตัวนี้สามารถสร้างงานสร้างรายได้ได้นะคะ กระบะด้านหลังกว้างมากเลยจ้า จุของได้เยอะนะคะนะคะ สามารถทดลองขับได้ฟรีที่สาขาพลพิสัยเลยค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ที่ต้องการซื้อรถกับรวยสมบัตินะคะ เพียงท่านทิ้งเบอร์โทร หรือว่าทักแชทในเพจนะคะ เรามีแอดมินให้บริการค่ะ พร้อมตอบคำถามแล้วก็ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกรถได้จ้ามีขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับกระบะวีโก้คันนี้นะคะรถจดทะเบียนปี สองพันสิบ ค่ะ ผ่อนอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถทักเพจที่รวยสมบัติได้เลยนะคะ เรายินดีให้บริการนะคะ หรือว่าโทรมาตามเบอร์โทรใต้เพจได้เลยค่ะ โปรโมชั่นดีๆของรวยสมบัตินะคะ รับรถเพียง เก้า บาทแถมขับฟรีนาน สี่สิบห้า วันกันไปเลยค่ะ แล้วมาหากันนะคะ สวัสดีค่ะ